สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอม ทำอาหารบ้านๆมาแบ่งปันความอร่อย วันนี้เป็นเมนูทอดมันหัวปลีค่ะ เรามาดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ ก็จะมีหัวปลี น้ำเปล่าผสมน้ำมะนาวนะคะ แล้วก็มีน้ำจิ้มทอดมัน หรือเป็นน้ำจิ้มไก่ก็ได้นะคะ แป้งทอดกรอบค่ะ ไข่ไก่ น้ำมันสำหรับทอด อันนี้เป็นใบมะกรูดซอยค่ะ น้ำพริกแกง ปรุงรสง่ายๆด้วยน้ำปลากับน้ำตาลนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาหั่นหัวปลีกันก่อนเลยนะคะ อุ้ย เนี่ยค่ะ เอาแก่ๆออกให้หมดเลยนะคะ แล้วก็เอาแต่ อ่อนๆค่ะ เดี๋ยวป้าทำจนเสร็จนะคะ ป้าก็จะแกะเขาให้เหลืออย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ผ่า แช่ไว้ก่อนอันนึง เดี๋ยวจะดำค่ะ แล้วป้าก็จะแกะออกนะคะ ป้าจะไม่เอาลูกกล้วยข้างในอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวป้าทำจนเสร็จค่ะ อ่า นี่ค่ะ เมื่อเราได้หัวปลีอย่างนี้แล้วนะคะ แกะเอาลูกกล้วยข้างในออกแล้ว เราก็มาซอยกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นชิ้นประมาณนี้นะคะ แล้วก็แช่ไว้ในน้ำค่ะ กันเขาดำนะคะ ค่ะ เดี๋ยวป้าทำจนเสร็จค่ะ นี่ค่ะ เราแช่น้ำมะนาวนะคะ จะเป็นน้ำมะนาว น้ำมะขาม หรือว่าน้ำส้มสายชูก็ได้นะคะ เขาก็จะไม่ดำนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาไปขยำขึ้นให้สะเด็ดน้ำนะคะ แล้วเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ เมื่อได้อย่างนี้มาแล้วใช่ไหมคะ เราก็ใส่เครื่องปรุงต่างๆลงไปได้เลยค่ะ จะเป็นพริกแกง น้ำตาล น้ำปลาป้าจะยังไม่ใส่นะคะ ไข่ไก่ค่ะ แล้วก็แป้งค่ะ แป้งทอดกรอบนิดหน่อยค่ะ ทีนี้เราก็จะมาขยำรวมกันนะคะ ป้าจะใส่น้ำเย็นจัดไปนิดนึงค่ะ ง่ายๆแค่นี้เองค่ะ ทีนี้ป้าก็จะใช้มือนี่แหละค่ะ คลุกเคล้าขยำนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ คลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วนะคะ ป้าก็จะตามด้วยน้ำปลาค่ะ แล้วก็ ใบมะกรูดซอยค่ะ ทีนี้เราก็มาขยำให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ เมื่อเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็ไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ คือการทอดนั่นเองค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปค่ะ เดี๋ยวเรารอให้น้ำมันของเราร้อนนะคะ ร้อนหรือยังเอ่ย <laughs> ยังอีกแป๊บหนึ่งค่ะ เวลาเราทอดเราก็ใช้ช้อนก็ได้นะคะ ใส่ลงไปอย่างนี้ค่ะ แล้วก็รอ ค่ะ พอเขาสุกแล้วเขาก็จะลอยขึ้นมาค่ะ ตอนนี้ป้า รีเป็นไฟกลางนะคะ แล้วก็มากลับด้านกันค่ะ เอ่อแล้วจะทราบอย่างไรล่ะคะว่าเขาสุกแล้วนะคะ ก็คือฟองเนี่ยค่ะจะน้อยลงนะคะ ไม่ถึงกับหมดซะทีเดียว เพราะว่าเราไม่ได้ใส่พวกเนื้อสัตว์ลงไปค่ะ ถ้าใส่พวกหมูสับหรือว่ากุ้งสับลงไปเนี่ย เอ่อ เราจะต้อง เอ่อ ทอดนานนิดนึงค่ะ แต่อันนี้ป้าจะไม่ได้ใส่นะคะ พอเขาใกล้จะใช้ได้ป้าก็จะเร่งไฟขึ้นมานิดนึงค่ะ เพื่อเขาจะได้ไม่อมน้ำมันค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาเขาขึ้นพักไว้ค่ะ เอามาข้างกระทะอย่างนี้นะคะ รีดน้ำมันส่วนหนึ่งค่ะ แล้วก็พักไว้ค่ะ ป้าทำจนเสร็จนะคะ ตอนนี้น้ำมันเขาร้อนอยู่แล้วนะคะ ป้าก็จะหรี่ไฟลงมาหน่อยนึงนะคะ เพื่อว่าเราจะใส่ครั้งต่อไปค่ะ ตอนนี้ป้าก็ทอดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ไปจัดจานเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ อุ๊ย กรอบดีนะคะนี่ อุ๊ย ตกไปหนึ่งชิ้น ค่ะ เดี๋ยวป้าทำจนเสร็จค่ะ นี่ค่ะ ทอดมันหัวปลีของป้าก็พร้อมเสิร์ฟร้อนๆนะคะ กรอบค่ะ อร่อยค่ะ ทานกับน้ำจิ้มที่ป้าทำไว้ นี่ ป้าจะใช้เป็นน้ำจิ้มไก่นะคะ ใส่แตงกวาลงไปแล้วก็ผักชีโรยค่ะ เพียงแค่นี้เองค่ะ ง่ายๆแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ ลองทำรับทานกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ